สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับมาริแล้วนะคะ ในช่องมาริฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะมาริจะพาทุกคนนะคะไปรีวิวนะคะ Ford Ranger นะคะ ตัวด้านหลังของมารินะคะ ตัวนี้เป็น Ford Ranger XL Plus Sport นะคะ เป็นแคปยกสูงนะคะ ราคาของน้องนะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าชุดแต่งของมารินะคะ ที่แต่งให้กับลูกค้านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลย
นี่แหละ อย่างนี้แหละนิ่ง
รถที่อยู่ด้านหน้าของมารินะคะ คันนี้นะคะเป็น Ford Ranger XL Plus Sport นะคะ เป็นแคปยกสูงนะคะ คันนี้นะคะมาริได้ทำการแต่งกันชนหน้าเหล็กให้กับลูกค้านะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็ก Outlander นะคะ พร้อมห่วงลากจูงสองห่วงนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็มาพร้อมกับกระจังหน้ามามัสแตงนะคะ พร้อมแถบข้างๆสีแดงนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ความสปอร์ตแล้วก็เพิ่มมิติให้กับกระจังหน้าของเรานะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี สามดวงด้านหน้าด้วยนะคะ ถ้าเปิดรถมันจะติดเนาะตรงนี้ ด้านบนของเรานะคะ ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงสูงนะคะ เป็นสกู๊ปหน้าลายม้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการลายม้าหรือว่ารูปแรดนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มมิติให้กับไฟหน้านะคะ นี่นะคะ เป็นครอบไฟหน้านะคะ ใส่คิ้วล้อนะคะ ขนาดหกนิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อใหญ่นะคะ แล้วก็ยางและแม็กยางตัวนี้เป็นขอบสิบหกนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เป็นขอบสิบหกแต่เลือกหน้ายางใหญ่นะคะ ทำให้ยางและแม็กและล้อนะคะ ดูใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะแบบสายออฟโรดนะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพผิวบนท้องถนนนะคะ แล้วก็มะลิใส่ สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้า request เองนะคะ ออกแบบเองเลยนะคะ หรือจะให้เซลล์ส่ง ออกอ่าส่งไลน์ให้ดูก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนใส่เป็นคิ้วกันสาดของแท้จาก Ford นะคะ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้นะคะ ราวหลังคาตัวนี้ติดเพิ่มเติมให้กับรถลูกค้านะคะ เป็นราวหลังคาที่ ถามว่าใช้งานได้จริงไหมก็ใช้งานได้นะคะ แต่มะลิไม่แนะนำให้ขึ้นไปโหนหรือว่าดึงนะคะ เพราะว่ามันรองรับน้ำหนักไม่เยอะนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นครอบ เบ้ารองมือจับนะคะ กันรอยเล็บกันรอยขีดข่วนต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังใส่เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ เป็น roll bar เหล็กที่ใช้งานได้จริงเนาะตัวนี้ เป็น roll bar เหล็กที่เขานิยมใช้กันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ติดใน Ford Ranger กันเยอะมากๆเลย แล้วก็ด้านบน ด้านบนนะคะ ตัวนี้ บนกระบะนะคะ หลังกระบะเรานะคะ สามารถบรรทุกของได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ ด้านหลังใส่เป็นครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มมิติให้กับ ไฟท้ายนะคะตัวนี้ แล้วก็ ใส่เป็นเบ้ารองมือจับแบบปลายดาบนะคะ นี่แล้วก็สติกเกอร์เราก็สาดมาถึงด้านหลังเลยนะคะ เป็นลายสาดโคนด้านหลังนะคะ พร้อมกับกันชนเหล็ก Outlander นะคะ พร้อมห่วงลากจูงสองห่วงทั้งหน้าและก็หลังเลยเราจะมีห่วงลากจูงสองห่วงตรงนี้นะคะ ใส่เป็นกันชนเหล็กด้านหน้าก็กันชนเหล็กนะคะ สำหรับใครนะคะที่สอบถามมาริมาว่า รถเรนเจอร์นี่ใช้น้ำมันของอะไรนะคะ ของเราเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ ใช้เติมน้ำมันตั้งแต่ บี ยี่สิบ ขึ้นไปเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะเดี๋ยวมาริให้ดูรอบคัน นะคะ ภายในของเขานะคะก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ แคปของนี่คือแคปของ Ford นะคะ แล้วก็ตัวรถของเขาก็จะดูกว้างนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าของเขาและคอนโซลด้านหน้าต่างๆนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เลยนะคะ ของเรานะคะเป็นแคปยกสูงนะคะ เป็น XL Plus Sport เราจะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะ แต่ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเปลี่ยนอาจะจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแคปนะคะ นี่เบาะแคปนะคะที่นั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ แล้วก็มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มาริพาชมรอบคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ XL Plus แคปยกสูงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น XL Plus Sport นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ ตั้งกล้องไหนดีวะ